เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาตักนับลูกปลากันนะครับว่า เราจะได้ลูกปลาทองออรันดายักษ์นะครับที่เป็นสีดำนะครับทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ตัวแม่พันธุ์มันหนักสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ เราจะมาดูกันซิว่าแม่พันธุ์หนักสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับจะให้ลูกทั้งหมดกี่ตัว ลูกปลาชุดนี้ก็อายุเจ็ดวันแล้วนะครับ จะตักนับได้ค่อนข้างง่ายนะครับจะ โอนย้ายถ่ายเทไปบ่ออื่นๆก็สามารถทำได้เลยนะครับลูกปลาเริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ ตักนับเป็นแบบนี้เลยนะครับใช้กระชอนนะครับตาถี่ตาละเอียดเลยนะครับ อันนี้มีเข้ามาหนึ่งตัวแล้วนะครับ เนื่องด้วยลูกปลาเนี่ยไม่เยอะมากนะครับผมสามารถนับทีละตัวได้เลยนะครับไม่ต้องสุ่มนับนะครับ เพราะว่าปลาทองนี่ให้ลูกไม่ได้เยอะเท่ากับพวกปลาคาร์ฟหรือปลาอื่นๆที่ออกลูกทีเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ แบบนี้นะครับเราก็ค่อยๆตักไปทีละตัวเลยนะครับ ในตอนก่อนหน้านั้นผมบอกว่าน่าจะได้ลูกราวๆประมาณสามร้อยตัวใช่ไหมตอนที่ยังเห็นเป็นไข่อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะถึงหรือเปล่าหรืออาจจะเกิน มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวติดตามดูนะครับ ตอนนี้ผมตักมาได้ละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวนะครับ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับน่าจะตักเสร็จนะครับ บางตัวก็ตัวใหญ่ไวนะครับบางตัวก็ตัวเล็กเหมือนแรกเกิดเลยก็มีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะตักไปเรื่อยๆนะแบบนี้นะครับจนครบหมดทุกตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันซิว่าจะได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ สองร้อยเก้าสิบแปดแล้วนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยนะครับสามร้อยตัวแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ยังพอมีเหลือบางๆให้เห็นนะครับอีก ผมว่าไม่น่าจะเกินร้อยตัวนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้สามร้อยละ ในกระชอนนี้ก็มีอยู่สอง สี่ หก เจ็ดนะครับสามร้อยเจ็ดตัวแล้วนะครับณตอนนี้นะครับ ผมนับได้ทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตัวนะครับ จะเหลืออยู่ในกระมังก็สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สามร้อยเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ในกล้องอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เบ็ดเสร็จนะครับทั้งหมดนะครับ แม่ปลาทองออรันดายักษ์สีดำนะครับขนาด สองร้อยห้าสิบกรัมนะครับให้ลูกที่ฟักเป็นตัวนะครับทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเก้าตัวนะครับอันนี้ผมนับตัวที่ตายด้วยนะครับเพราะถือว่าฟักออกมาเป็นตัวนะครับ สา มร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวนะครับ จาก แม่ปลาขนาดน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ